มาเริ่ม
สวัสดีครับพี่น้อง มาซื้ออ่างไปใส่บัวที่เขาเพาะไว้เนาะ ซื้ออ่าง เดี๋ยวขาไปก็เดี๋ยวไปมันมีหมองตั้ง พาไปเบิ่งพืชงามๆนี่นะ
อยากได้อันนี้
ดอกไม้ดอกอะไรงามๆนะข้างนอก พาไปดู
อยากได้อันนี้จ่ายเองบอก
ได้ไปที่เหรอ
สวย
งาม
แมนอยู่
โปรโมทร้านให้ด้วยนะ
จ้า
โปรโมทร้านให้ด้วยนะ
อันนี้เขาจะไปลง YouTube
สวยไหมเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย
ต้นนี้อย่างเนี่ย ต้นนี้อย่างวะคืองาม
เอาไหมใช่บาทวะ มันยังมีแต่งามๆไหม
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ย่าค่ะราคาเดียวค่ะ
ต้นอะไร
250ค่ะ นึกอะไรก็ถูก
แพงอยู่
สวย
งามมากเลยเนี่ย
อันนี้ไม้ขายดีเลยเนี่ยกระถาง
สวยอ่ะ
โอ้สวยเนาะ
ส้มเนี่ย ค่ะ
พี่เอาขานั้นให้หน่อยคู่หนึ่ง
150เหรอสองอันเหรอ
สองขา
เอาขานางฟ้า150
ลดให้หน่อยได้ไหมสองอันอ่ะ
งาม เห็นแล้ว
สบายนางไม่แน่ใจคือ
เห็นแล้วอยากได้หมดเลย
สวยๆ
ตะมุตะมิ
เราสบายนางเราเคยมาหลักเท่าไหร่
อันนี้อีหยังก่อน
250 300
หนังมาพ่องามแท้อยากได้ได้วะนี่ไหม
ประมาณนี้นะ150อาจจะน้อยกว่า
สวยมาก
แต่แนวอยากได้ไหม
เดี๋ยวมีบานเขามาเอา
ไม่มีบ้านอยู่ก่อนเดี๋ยวมาซื้อไปไว้
ลดได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ลดได้ไหม
อันไหนมันได้ราคานี้แหละ
นั่นอ่ะ
ไม่ขายแพงร้านจะรู้ว่าที่ร้านไม่ขายแพงเลย
สวยจริงๆนะ
ค่ะอันนั้นต้นค้า
ไม่มีตังค์แล้วก็เอาไม่รู้ว่า
ใส่ต้นอะไร บัวดินบัวเลยดินเฉพาะนี่ดินบัวเลย
บัว
ใช่ก้อนละ8ก้อนละ8 บาท
ดินบ้านเรามีอยู่ไหมเหรอที่เป็นกระสอบ
ต้องเป็นดินเหนียวนะไม่ใช่ดินปลูกต้นไม้นะ
อ๋อเหรอ อันนี้คู่นี้
อันนี้300
งวดที่แล้วซื้อต้นอะไรไปนะนั่นน่ะ
อ๋อ
ก็เลยจะเอาไปวางหน้าห้องน้ำมันมีคู่หนึ่งพอดี
ใส่ตะกร้าหวายก็สวยนะ
ไม่เรามีอันนั้นอยู่วางเลย
ตะกร้า อ๋อได้ได้
งวดที่เราซื้อนั้นไปคู่หนึ่งอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับอะไร ไม่เกี่ยว ไปให้เรา8 บาท
สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ต้นอะไรนะคะ
นี่ดินบัว
ผู้ด่าง
ใช่อันเนี้ยไปปลูกบัวปลูกกับไม้นะ
ดินบัวนะครับ
ดินปลูกบัว
แต่ตั้งให้หน่อย
อ้าว เท่าไหร่คะ
8 บาท
ไม่มีเศษไม่มีเศษ
อ่ะ
เดี๋ยวมีอยู่
นี่ ยกเอาเหรียญอยู่นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่
ข้างหลังก็มี
ต้นไม้แขวน
ข้างหลังวิวดี
พวกนั้นจะเป็นต้นไม้สวนใช่ไหม
ใช่ วิวดีมีแน่
มานานไม่ได้มีแต่
อ๋อ
อยากได้
มันอยากได้หมด
ไปทีนี้ เดี๋ยวเขาไปลง YouTube ให้
วิวดีวิวดี วิวดี
นะ พอแล้วนะครับกลับบ้านแล้วครับพี่โน่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวถือเองก็ได้รถจอดตรงนี้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ เจ้าของร้าน
โปรโมทร้านหนูด้วยนะ
ค่ะ เจ้าของร้านใจดี
อยู่ริมถนนเทียนทะเล
เออ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนะคะ
เท่าไหร่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ